สปริงดิป มีแยมสตรอเบอรี่แถมซอสสตรอเบอรี่มาให้ด้วยนะ รูปแบบมันก็จะ ปั๊มเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูข้างในกันดีกว่า นี่ นี่น่าจะเป็นเหมือนอมยิ้มมาให้ ใส่นิ้ว ใส่นิ้ว ใส่นิ้วเด้งๆ แล้วก็ นี่ เป็น แยมสตรอเบอรี่ เป็นน้ำ เป็นน้ำแยมมา แต่นี่หอมมาก หอมมาก เดี๋ยวเรามาดูกันสิ จะแกะยากนิดนึง นี่อันนี้ก็หอมมาแยม เปิด เปิดกระปุกมานี่หอมเลย อุ้ย <laughs> ยิงออกมาข้างนอกแล้ว ไม่เป็นไรหรอก นี่ ใส่นิ้ว ใส่นิ้วแบบนี้ แล้วก็จิ้ม จิ้ม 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 เด้งๆแบบนี้ อุ้ย ติดเลย <laughs> แล้วก็เด้ง อู้ย นี่ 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 แยมสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆ อืม อร่อย ก็อมยิ้มน่ะ อมยิ้มมาใส่สปริง แล้วก็มาใส่นิ้วกิน น่ารักเก๋ๆ ใครยังไม่เคยลอง ก็ไปหาซื้อลองกันได้นะจ๊ะ สปริงดิป